นับไปไปไหนคะ
เรียนท่านรองนายกทั้งสองท่านนะครับท่านปลัด
ค่ะกล่องนี้นะดูค่ะ
ครับ
พี่โลกครับยิ้มนะสามสอง
จริงๆเอามาคุยกันแล้วเด้
เด็ดเด็ดเด็ดหน่อย
พี่ตุ้มนะ
ให้แน่นหนานะครับ แล้วให้ครูโทรศัพท์แจ้งตำรวจ นะครับหรือแจ้งดับเพลิงนะเดี๋ยวพวกพี่ๆพวกอาอาพวกนานาก็จะมาช่วย นะครับ เนาะเดี๋ยวตำรวจ อยากได้
คืนจะ
อยากขึ้นทำไงก็มาปีนเอาเก้าอี้มาขึ้นไม่ทำนะครับไม่ทำนะ เอาปีนให้
สาธิตซิ
สาธิต
ข้างหน้าก็ได้ค่ะ
นี่ถ้าเรา
อ่าดูนะ
ปีนแล้วเราก็ไปเก็บอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหัวขมำทิ่มลงไปนะขึ้นไม่ได้จมน้ำในนี้น้ำ
หัวทิ่มลงนะครับ
ครับ
เอ๊ะผมไหม
เสียชีวิตเลยนะไม่เอาไม่เอานะครับไม่เอานะ
แล้วเราก็จะ
ไม่เอา
หัวทิ่มลงไปก็จมน้ำ
ไม่ก้มเก็บของในถังหรือภาชนะที่มีน้ำขังนะครับ ไม่ใกล้ไม่เก็บไม่ก้มนะครับนะ
จำลองเหตุการณ์คนเมามาอาละวาดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพิกุลทองนะครับ สถานการณ์จำลองนะครับ คุณครูก็จะมาเปิดเอา ประมาณว่ามาเอานมเอาน้ำให้เด็กๆนะครับ แล้วคนเมาก็ มาจากไหนก็ไม่รู้ มาโวยวายมา อาละวาด อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คุณครูก็จะปิดล็อกทันทีนะครับเมื่อเห็นเหตุการณ์
มีมีมีคนคนเมานะคะมาอาละวาดที่ศูนย์นะคะ
แล้วก็จะทำการแจ้ง แจ้งโทรศัพท์ไปทางตำรวจนะครับ ปิดชั้นแรกแล้วก็มาปิดชั้นที่สองนะครับ ห้องเรียน ปิดทุกบานเลยนะครับ
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
ก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ ตอนนี้ตำรวจสมมุติมาแล้วนะครับ
เรามาจากไหน เอามาจากไหนเอาอะไร
ไปนอนไปนอนไปนอน
ไปนอนไปนอนไปนอนไป
ไป
ตำรวจสมมุติก็มาควบคุมตัวไว้
อยู่บ้านไหน
ถือเหล้าถือเหล้าถือเหล้า
เอาที่เรา
ไปค่ะไปไปทางนู้นไปทาง
อันนี้กลัวจริงนะครับนี่
โอเคโอเค น่าอ่ะใช่น่าจะไป
ถ้าเกิดเพลิงไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้
เอาอย่าลืมอย่าลืมลืมไม่ได้ดึง ดึง นี่ ดึง ดึง ยิบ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  กดไหนจับที่ปลายสายจับที่ปลายสายพร้อมกันเดี๋ยวรอ
ไปนี่ไกลขึ้นไปไกลไปไปนี่ครับ อ่าไกลขึ้นไปไปนี่ไปนี่
เอาเดี๋ยวลงมาแล้วนี่ถอยหลังเก่งจากเอาใกล้ถอยหลังอีกถอยหลังต้องไปใกล้ไม่ต้องไปใกล้ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา เอาเจียดกดไปดักพุท ได้แล้วไล่ไปไล่ไปรับ
อ่าอ่ามาที่นี่ที่นี่ เอาชี้ไปชี้ไปแล้วกดแล้วบีบกดไปกด เดิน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  กดกดชี้ไปกดกด กดเดินไปอีกเดินไปข้างหน้า
ยาวๆนานๆเลย
นานๆเลยลูก
นานๆเลยนานๆเลย
อ่า
เฮ้ย
นานๆลูก
อ่า
โอเค เปลี่ยนกัน ยังไงให้ผู้ใหญ่รู้ว่าหนูติดอยู่ในรถ
มันจะมีรูปแต่นี่นี่เห็นไหมนี่เอากดลองกดสิ
กดแรง
แรงๆมือขวามือขวาเอามือขวา
ๆ ขยับมาตรงนี้
ขยับมา
ยืนตรงนี้ยืนข้างบนเนี่ยยืนบนเบาะ
เออเรานี่นี่
กดแรงๆกดแรงๆสองมือเลยก็ได้สองมือดัน
แรง แรงๆเอา
เออ
เออเอาใหม่เอาใหม่
กดเองกดเอง
กดเองกดเอง นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่กดตรงนี้นี่ แรงๆเออเห็นไหมนี่
กดแรงๆโอเคเอออย่างเงี้ยกดให้เสียงดังใช่ไหม
เออเอามา ไหนไหนนี่แกนี่รูปแกนี่ไม่เห็นนี่อ่าเอากดแรงๆ
เออสัญสัญลักษณ์นั่นแหละ
ฝ่ามือเลยฝ่ามือกดเลยลูก
แรงๆลูกกดแรงๆ
กดกดกด
แรงๆเลย
กดแช่เลยกดแช่เลย
กดกดกดเอากดเออเอา เออ
สามท่า อ่าโอเคมา
เอามือปะแบบนี้เลย กดแช่นี่นะเออ
อ่า
อ้าว
โอเค
นี่นี่นี่อ่ะลงมา
อ่า
เอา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 